สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ ผมจะมาเยียะเมนู จัดว่าเป๋นเมนูสายโหดได้เลยครับนี่ มังกรน้อยร่อนไฟ ป๋าเหยี่ยนปิ้งกับน้ำพริกหอมครับผม ป๋าเหยี่ยนซื้อมาสองตั๋วนะครับ ต๋อนแรกก็ว่าจะเยียะหื้อหมดเลยเนาะ แต่ผ่อแล้วสีมันตั๋วใหญ่ครับนี่ จะเยียะตั๋วเดียวปอละ แหมตั๋วนี้เฮาเก็บไว้เยียะเมนูอื่นดีกว่าเนาะ ป๋าเหยี่ยนก็จัดก๋านหื้อเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ คั่วเรียบร้อยแล้วครับนี่ ล้างทำความสะอาดพร้อม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้จะเยียะง่ายๆ นะครับ หมักเกลือเนาะ ชูรสต๋ามชอบครับ บานๆ ครับ ใจ๊ซองแซวนี่นะฮะ ขยำขยี้ครับ หื้อเกลือ หื้อชูรสเข้ากั๋นดีกับป๋าเหยี่ยนป๋าไหลเฮานะฮะ หมักจ๋นปอใจ๋แล้วก็หื้อปี้น้องอาเซาะหาไม้นะครับ ไม้หีบเนาะ มาเสียบเลยครับนี่ เสร็จแล้วก็เอาตอกมามัดครับ เอาตอกมาลิ้วนะ บ้านผมฮ้องว่าลิ้วตอก ลิ้วแน่นๆ เลยครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ ได้ตี้แล้วเนาะ ดังถ่านหื้อฮ้อนนะครับ ป๋าเหยี่ยนเอาลงไปย่างนะครับ ย่างพร้อมกับพริกหนุ่มนะครับ เดี๋ยวเฮาจะต๋ำน้ำพริกหอมเนาะ เอามาย่างไฟตวยเนาะ มันผ่อมันปิ้นนะครับ ปี้น้องอาเนาะ นี่ครับ พริกก็เหมือนกั๋นนะครับ ลืม กำเดียวบ่ได้ ปอไหม้ละ <laughs> มันปิ้นไปเรื่อยๆ ครับ ไฟเบาๆ พริกก็ อื้อหือ ได้ตี้แล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปต๋ำน้ำพริกหอมกั๋นต่อเนาะ ก่อนจะไปก็มา น้ำพริกหอมสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับ หอมเตียม เกลือ ชูรส พริกหนุ่มตี้เฮาจี่ไว้ครับ ใส่ลงไปเลย มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ เนาะ บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่นักครับ เอาละครับ ผมว่าได้ตี้แล้วเนาะ หอมขนาดครับดู มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิ๋มป๋าเหยี่ยนปิ้งกับน้ำพริกหอม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ มังกรน้อยนะครับเนาะ มังกรน้อยร่อนไฟครับ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ จริงนะครับเนาะ โอ้ ดู เอาเลยครับ หวานจั๊วะครับ เหมาะ ยอด ครับ มาหอยฮะ ขมอะ น้ำพริกหอมไล่ครับ เผ็ด ยอด เผ็ด เน็ตแต๊ๆ ครับปี้น้องอา เมนูนี่ ลองไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อ น้ำพริกหอมลำสุดยอด สุดยอดครับผม เหมาะ